ผมเองนะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมยังเรียนมหาลัยเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเข้าฟิตเนส ทานอาหารเสริมแล้วก็อยากที่จะมีสุขภาพที่ดี พอเราจบมาเนี่ยก็เลยพยายามจะหาว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เรากลับมาทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยมันจะดีไหมก็เริ่มเข้ามานะครับศึกษาเรื่องของธุรกิจอาหารเสริมนะครับได้เจอคนรู้จักนะครับที่เขาเป็นโรงงานรับผลิต OEM อาหารเสริมอยู่แล้วก็เลยเข้าไปพูดคุยนะครับแล้วก็สั่งผลิตออกมาเพื่อที่จะจัดจำหน่ายช่วงนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น B2B เป็นคลินิกเสริมความงามนะครับเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็ทำให้เราเติบโตขึ้นมาได้นะครับแต่เป้าหมายในการทำธุรกิจเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วเหตุผลเพราะอะไรเรามีทีมงานนะครับผู้บริหารทีมงานที่มีความฝันทุกคนก็อยากเติบโตดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยากที่จะสร้างองค์กรที่เติบโตเติบโตไม่พอต้องยั่งยืนด้วยแล้วในอนาคตนะต้องเป็นหนึ่งในบริษัทที่ขับเคลื่อนนะครับทำให้เศรษฐกิจไทยโตไปได้อย่างยั่งยืนรวมถึงเรื่องของสุขภาพที่ดีแล้วก็ความงามด้วยครับผมวันเนี่ยต้องบอกว่าอาหารเสริมเป็นยอดขายประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทนะครับในอนาคตนะครับต้องบอกเลยว่าผมอยากจะขับเคลื่อนทำให้เครื่องสำอางสามารถเติบโตขึ้นมาได้นะฮะผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60-40 จริงๆเครื่องสำอางตลาดใหญ่กว่าอาหารเสริมอีกในอนาคตนะฮะอยากให้เครื่องสำอางเราเติบโตขึ้นอีกนะฮะตรงนี้ถึงบอกไงครับว่านะครับโอกาสนะครับของนัทเองเนี่ยมีโอกาสอีกเยอะมากนะครับแล้วก็นะสามารถที่จะนะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ผมอยากที่จะเป็นเขาเรียกว่าสร้างแบรนด์ที่เป็น top of mind นะครับให้กับลูกค้าครับผมสามารถที่จะทำให้บริษัทเติบโตนะฮะถ้าดูจากงบการเงินที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเป็นตัวที่สะท้อนได้ดีกับสิ่งที่ผมเนี่ยกำลังอยากจะทำนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่นะผมอยากฝากนะครับนะนักลงทุนนะครับหรือนะครับลูกค้านะครับฝากบริษัทนัทไว้ด้วยครับ